หลายๆครั้งนะครับที่นุชาได้รับ inbox มาจากน้องทุกๆคนนะครับไม่ว่าจะเป็นท้อใจเกี่ยวกับการรักษาสิวท้อใจเกี่ยวกับการที่เจอเพื่อนๆทักว่าหน้าของเราเนี่ยไปทำอะไรมาหรือว่าแม้กระทั่งคนในครอบครัวของเราเนี่ยบั่นทอนจิตใจ ว่าทำไม ผิวของเราเนี่ยถึงแย่ลงแล้วก็สิวของเราเนี่ยทำไมถึงหนักมากขึ้นทุกวันทุกวันเนี่ยนุชาเข้าใจแล้วก็เห็นใจพวกเราทุกคนนะครับว่าตอนที่เราเป็นสิวแม้กระทั่งว่าคนที่เป็นสิวเล็กๆน้อยๆเนี่ยก็รู้สึกว่าสูญเสียความมั่นใจไปไม่มากก็น้อยอย่างตัวของนุชาเองเนี่ยเมื่อในอดีตเพื่อนๆน่าจะเคยเห็นหรือว่าน้องๆเนี่ยน่าจะเคยเห็นแล้วว่า นุชาเองเนี่ยก็เป็นสิวที่เยอะมากในระดับที่แบบว่าเยอะๆจริงๆอ่ะเดี๋ยวโชว์ภาพเลยแล้วกันนะครับ เห็นไหมครับสิวของนุชาเนี่ยเยอะมากกว่าทุกๆคนเลยหรือบางคนเนี่ยเป็นพอๆกับนุชานุชาอยากจะให้กำลังใจทุกคนนะครับว่ายังไงสิวที่เราเป็นเนี่ยสามารถรักษาให้หายได้เพียงแค่เราอ่ะตั้งใจในการรักษารักษาให้ถูกวิธีรักษาถูกต้องตามกระบวนการไม่เชื่อใครก็ตามที่ไม่เคยมีประสบการณ์หรือว่าไม่มีความรู้ในการรักษาสิวนะครับจะช่วยทำให้สิวของเราเนี่ยหายได้รวดเร็วมากยิ่งขึ้นแล้วก็ทำให้ผิวของเราเนี่ยดีทำให้สิวของเราเนี่ยหายไปได้อย่างแน่นอน นุชาอยากจะเล่าเรื่องนี้ให้เป็นกำลังใจให้ทุกๆคนนะครับว่าเมื่อก่อนเนี่ยนุชาเป็นสิวแล้วรู้สึกกับตัวเองยังไงบ้างมีเหตุการณ์เหตุการณ์หนึ่งนะครับเหตุการณ์นั้นย้อนไปประมาณห้าปีก่อนสมัยที่นุชาเรียนมหาวิทยาลัยนุชาจบจากมหาวิทยาลัยรามคำแหงซึ่งตอนนั้นเป็นเด็กจากต่างจังหวัดแล้วก็มาเรียนที่รามคำแหง คือหลายๆคนน่าจะคิดออกว่าสภาพอากาศแล้วก็สภาพจราจรบนรถน่ะการขึ้นรถเมล์นุชานั่งรถเมล์จากสะพานใหม่ไปยังมอรามเพราะว่าตอนนั้นน่ะไม่มีตังค์ก็คือไม่มีสตังค์ ในการเอ่อขึ้นรถหรือว่าไปเรียนนั่นเองก็คือต้องขึ้นรถเมล์ต่อรถตู้หรือว่านั่งวินมอเตอร์ไซค์แบบเนี้ยไปจนจบปริญญาตรีแล้วก็ช่วงเวลานั้นนะเป็นช่วงเวลาที่ลำบากมากนุชาตอนนั้นน่ะ คือเป็นสิวในระดับที่เยอะมากๆเลยก็คือแบบว่ามันเห่อแบบเต็มแก้มอ่ะหลายๆคนน่าจะเคยดูเอ่อคลิปเมื่อก่อนที่นุชาเคยรีวิวไปอ่ะคือมันหนักในระดับที่แบบว่าอักเสบเยอะมากๆเลยเนาะน่าจะคิดออกก็ช่วงเวลานั้นนะที่นุชาจะไปเรียนที่มหาวิทยาลัยเนี่ยนุชาได้ขึ้นรถเมล์สายหนึ่งสองหก เป็นรถเมล์ที่ผ่านหน้ารามแล้วก็บางเขนในขณะหนึ่งที่นุชาขึ้นรถเมล์ไปตอนนั้นน่ะสิวของนุชาเนี่ยประทุหนักมากๆเลย สิวเนี่ยเกิดการอักเสบแล้วก็แตกออกแตกออกก็คือหลายๆคนน่าจะคิดออกว่ามันมีเลือดแล้วก็น้ำหนองไหลออกมา ก็ก็คือแบบแตกแบบไม่รู้ตัวแล้วมีป้าคนนึงเนี่ยมาทักนุชาว่าหนู หน้าหนูเป็นอะไรครับ คือเราก็ตกใจมากๆเลยว่าเฮ้ย ตอนนี้เราเกิดอะไรขึ้นวะเราคือแบบ คือ fail fail กับตัวเองมากก็คือแบบสิวก็เยอะ เงินก็ไม่มีปัญหาทุกอย่างรุมเร้ามากเพราะว่า ช่วงนั้นอ่ะโดนเจ้านายไล่ออกแล้วก็ไม่มีเงินที่พอที่จะแบบใช้ชีวิตแบบหรูฟู่ฟ้าที่จะแบบเป็นเหมือนคนอื่นอะไรอย่างเงี้ย ลำบากมากๆเลยณขณะนั้นอ่ะคุณป้ายื่น กระดาษเช็ดชู่มาให้นุชาเพื่อที่จะซับเลือดแล้วก็น้ำหนองออก ในขณะนั้นนุชารู้เลยว่า เฮ้ยหลังจากที่นุชาได้รักษาสิวหายแล้วเนี่ยนุชาจะ นำความรู้ที่ได้เนี่ยมา บอกเล่าหรือว่ามาส่งต่อให้น้องๆหรือว่าพี่ๆทุกคนเนี่ยหายจากสิวได้เหมือนกัน เพราะว่านุชาเป็นหนักมากหรือว่า ท้อมากในช่วงเวลานั้นน่ะนุชาเข้าใจทุกคนดีว่าทุกคนเนี่ยก็คงจะมีช่วงเวลาหรือว่า moment moment หนึ่งที่จะทำให้ตัวเองเนี่ยฮึดลุกขึ้นมาในการรักษาสิวของตัวเองเนี่ยให้หายไม่ว่าจะเป็นปมด้อยของอะไรก็ตามแต่ที่เรารู้สึกว่ามันกีดขวางความสำเร็จหรือว่าความเชื่อมั่นของเราไม่ว่าจะเป็นสิวหลุมสิวเอ่อใบหน้าไม่สวยหรือว่าอ้วนผอมเตี้ยอะไรก็ตามแต่ที่เรารู้สึกไม่มั่นใจในตัวเองเนี่ยนุชาคิดว่าทุกคนเนี่ยสามารถเปลี่ยนแปลงและพัฒนาจุดที่เราต้องการแก้ไขเนี่ยให้ผ่านมันไปได้แล้วก็เป็นคนที่มีความมั่นใจในตัวเองได้อย่างแน่นอนนุชาก็อยากส่งกำลังใจให้ทุกคนว่า สิวหรือว่าอะไรก็ตามแต่สามารถรักษาให้หายได้และทุกคนเนี่ยสามารถก้าวข้ามปัญหาเหล่านี้ไปได้อย่างแน่นอนนุชาเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับสำหรับคนที่มีความทุกข์ เอ่อท้อใจนุชาย้ำเสมอว่าผ่านมันไปได้แน่นอนผ่านได้แน่นอนทุกคนผ่านได้แน่นอนครับวันนี้นุชาก็ขอส่งกำลังใจให้ทุกคนนะครับแล้วมาเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบายครับ